สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้าชวนชมรถใช้งานได้ปกติหนึ่งคันนะครับ ใครหารถใช้งานนะครับ ลองชมคันนี้ดูนะครับ Nissan NV ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ หนึ่งจุดหก auto ใช้ LPG น้ำมันนะครับ ชี้ชัดมาครับว่าสีไม่สวยต้องมีทำมีเก็บนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวนี้ใช้ LPG นะครับ ปั๊มติ๊กเสีย ก็มีรายละเอียดแจ้งชัดเจนนะครับ ไม่ได้หมกเม็ด ก่อนเดินทาง ก็โทรสอบถามกันนะครับ รถอยู่ที่หนองแขมนะครับ ใครเน้นหารถใช้งานทรงนี้ ต้องมีเก็บมีทำแน่นอนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ได้ทรงนี้ครับ เป็นรถอเนกประสงค์รุ่นเล็กแรกที่แบบขนาดเล็กๆ ไว้ใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้มีอะไหล่แน่นอนนะครับ เข้าไปศึกษาดูก่อนใน NV ขับนะครับ มีคนใช้อยู่เยอะ ก็เอาไปเก็บไปทำครับ แต่จะให้สมบูรณ์ก็ไปทำสีทำอะไรให้มันเรียบร้อยมันถึงจะสวย เราอาจจะเคยเห็นที่มันสวยๆแล้วที่เขาขาย ห้าหกหมื่นนะครับ เขาอาจจะซื้อแบบนี้เลยครับ ไปทำไปขายเรานะครับ ไปทำสีไปทำไปเก็บ ให้มันเรียบร้อยแล้วก็ทำขายก็จะอยู่ ห้าหกหมื่นเนี่ยแหละครับ ทีนี้สมาชิกก็แค่ ต้องดูว่าชอบหรือเปล่าสนใจหรือไม่แหละครับ ก่อนที่เราจะเห็นรถสวยๆมันอาจจะเป็นสภาพแบบนี้มาก่อนก็ได้ครับ แล้วเขาก็มาทำขายเรา นั่นคือราคาที่มันเพิ่มขึ้น แต่เราไม่ต้องทำเอง อย่างเงี้ยรถใช้งานได้ แต่เราต้องเก็บสภาพเอง มันขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วว่าซื้อถูกซื้อซื้อแพง ราคาแบบนี้มันมันมันต้องสอดคล้องกันครับ ฉะนั้นท่านจะเลือกซื้อของถูกก็ต้องเจอแบบนี้ครับ ก็ใช้งานได้ครับ แต่แค่ไม่สวย ไม่ค่อยสมบูรณ์ เน้นเอาไปเก็บทำนี่ครับ เขาก็ชี้ชัดมาชัดเจนครับ มีส่วนที่ต้องเก็บลองอ่านรายละเอียดดูได้นะครับ ผมก็นำมาให้ดูครับ เพื่อจะได้เรียนรู้ร่วมกันว่า เออ มันเป็นแบบนี้นะ สภาพแบบนี้เขาขายกันเท่านี้นะ ก่อนที่เราจะเจอสวยๆแล้วบอกว่าแพงอ่ะ ลองเจอแบบนี้ดูก่อนนะครับ สำหรับรถปีลึกๆครับ ต้องเจอสภาพนี้ครับ นี่เลยครับ ถ้าชอบสนใจก็โทรสอบถามนะครับ เขาชี้ชัดมาหมดนะครับ ไม่ได้หมกเม็ด เนี่ย ตัดสินใจดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง ถ้าชอบเน้นใช้งานก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างครับ แค่ว่าไม่สวย